ส่วนประชาชนที่เพิ่งสมัครใหม่ เพื่อเป็นผู้ประกันตน ม.40 หลังวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 โดยชำระเงินงวดแรกไปแล้ว หลายท่านสงสัยว่าจะได้รับเยียวยา 5,000 บาทด้วย หรือไม่ ทางประกันสังคม เผยว่าไม่ได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากกำหนดการสมัครวันสุดท้ายคือวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 เท่านั้นอย่างไรก็ตาม หากมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ สายด่วน 1506 ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการ ตลอด 24 ชั่วโมง